สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องพรทิพย์บอนสีกันอีกครั้งนะคะ ค่ะ EP นี้ก็จะมีไม้สวยๆมาแบ่งปันกันอีกครั้งนะคะ ค่ะก่อนอื่นมาบอกเบอร์โทรก่อนนะคะ 096 665 1278 ค่ะ เบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ค่ะ EP นี้ก็จะมีค่าจัดส่งเหมาอยู่ที่ 50 บาทนะคะ มีทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทางนะคะ ลูกค้าถ้าชอบต้นไหน เขียนจดชื่อไว้หรือแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ท่านไหนมีไลน์ก็ส่งรูปมาให้หนูได้เลยนะคะ ค่ะมาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ด่างสวยมากเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด่างชมพู ใบนี้ชมพูหวานแหววเลยนะคะ เป็นด่างชมพูนะคะ สวยมากให้อยู่ที่100 บาท ต่อมาจะเป็นมหาชัยนะคะ มหาชัยให้อยู่ที่80 บาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นบางใหญ่นะคะ บางใหญ่สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ หน้าอมชมพูอย่างนี้เลยนะคะ มีอยู่2กระถางนะคะ ให้อยู่ที่กระถางละ89 บาทนะคะ ต่อมาจะเป็นจังหวัดนราธิวาสนะคะ จังหวัดนราธิวาสให้อยู่ที่89 บาทเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาจะเป็นตีใหญ่นะคะ ตีใหญ่ในกระถางมีอยู่2ต้นนะคะ เปิดๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ตีใหญ่ให้อยู่ที่69 บาทนะคะ ตีใหญ่มีทั้งหมด3กระถางนะคะ เปิดสวยๆทุกกระถางเลยนะคะ มี2ต้นทุกกระถางนะคะ ต้นกระถางนี้ก็แทงลูกออกมาอย่างนี้เลยนะคะ อยู่ที่69 บาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นมังกร10ทิศนะคะ มังกร10ทิศแทงลูกออกมาอย่างนี้เลยนะคะ มังกร10ทิศให้อยู่ที่129 บาทนะคะ ต่อมาจะเป็นสายพระเนตรนะคะ สายพระเนตรให้อยู่ที่50 บาทนะคะ มีทั้งหมด2กระถางค่ะ ต่อมาจะเป็นดาราจักรพรรดินะคะ ดาราจักรพรรดิให้อยู่ที่79 บาทนะคะ มีทั้งหมด2กระถาง ต้นนี้จะเป็นแม่ฟ้าหลวงนะคะ แม่ฟ้าหลวง ในกระถางมี2ต้นนะคะ ใบนี้จะมีตำหนิอยู่นิดนึงนะคะ ในกระถางมี2ต้นเป็นไม้ยุบไปแล้วงอกขึ้นมาใหม่นะคะ ให้อยู่ที่ น่าจะมี3ต้นนะคะ ในกระถางให้อยู่ที่59 บาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นเกาะเกล็ดแผงนะคะ เกาะเกล็ดแผงไม้มีจำนวนน้อยในท้องตลาดนะคะ กระถางนี้ให้อยู่ที่89 บาทนะคะ ต่อมาจะเป็นนางมณีวาสนาค่ะ นางมณีวาสนาให้อยู่ที่79 บาทนะคะ มีทั้งหมด2กระถางด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไซส์โตแล้วนะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ ต่อมาจะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ด่างอย่างนี้นะคะ แทงลูกออกมาอย่างนี้เลยนะคะ มีทั้งหมด2กระถาง ด่างสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ ลูกก็ด่างสวยนะคะ ให้อยู่ที่89 บาทนะคะ มีทั้งหมด2กระถางนะคะ ด่างสวยเหมือนกันเลยนะคะ ให้อยู่ที่89 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นนาราทัศน์นะคะ นาราทัศน์ให้อยู่ที่69 บาทนะคะ มีทั้งหมด3กระถางนะคะ นาราทัศน์ อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ เป็นไม้แยกหน่อทุกกระถางเลยนะคะ ให้อยู่ที่69 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นบังเกิดเกล้านะคะ ใบนี้จะมีตำหนิอยู่นิดนึงนะคะ น้องช้ำน้ำนะคะ เป็นไม้ต้นนี้เป็นไม้ยุบไปแล้วงอกขึ้นมาใหม่เช่นเดียวกันนะคะ ให้อยู่ที่79 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นกู๊ดเดย์ค่ะกู๊ดเดย์กู๊ดเดย์ให้อยู่ที่89 บาทนะคะ ต่อมาจะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะศิลานักปราชญ์ให้อยู่ที่39 บาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นเวทมรกตนะคะ แทงลูกออกมาอย่างนี้เลยนะคะ ลูกก็ด่างสวยนะคะ เวทมรกตให้อยู่ที่49 บาทนะคะ มีทั้งหมด2กระถางนะคะ มีทั้งหมด2กระถางค่ะ ให้อยู่ที่49 บาทค่ะ เป็นไม้ยุบไปแล้วงอกขึ้นมาใหม่นะคะ เวทมรกต น้ำตากวนอิมค่ะ เป็นไม้มีจำนวนน้อยในท้องตลาดนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหลืออยู่3กระถางนะคะ ให้อยู่ที่กระถางละ99 บาทนะคะ น้ำตากวนอิมเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ โตมากัดสีสวยมากเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นมณีรัศมีนะคะ ในกระถางมี2ต้นนะคะ เปิดสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ต้นนี้เป็นต้นแม่นะคะ แทงลูกออกมาอย่างนี้เลยนะคะ น่าจะหัวใหญ่นะคะ ต้นนี้ให้อยู่ที่69 บาทนะคะ มณีรัศมี ต้นนี้จะเป็น อมรรัตนโกสินทร์นะคะ ด่างเทพๆอย่างนี้เลยนะคะ อมรรัตนโกสินทร์ต้นนี้ยุบไปแล้วงอกขึ้นมาใหม่นะคะ ด่างสวยแบบนี้เลยนะคะ ให้อยู่ที่99 บาทนะคะ อมรรัตนโกสินทร์ให้อยู่ที่99 บาทนะคะ สวยมากเลยนะคะ กระถางนี้ ต่อมาจะเป็นนพเก้านะคะ นพเก้ามีทั้งหมด2กระถางนะคะ ให้อยู่ที่กระถางละ79 บาทนะคะ นพเก้าต้นนี้จะเป็นนายทองเหม็นนะคะ นายทองเหม็นให้อยู่ที่49 บาทนะคะ ต่อมาจะเป็นปลาบูปลาบูให้อยู่ที่69 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นเกาะเกร็ดนะคะ เกาะเกร็ดต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย ให้อยู่ที่99 บาทค่ะ เกาะเกร็ด ไก่เศรษฐี ไก่เศรษฐีต้นนี้ก็ใหญ่นะคะ ดูลำต้นนะคะ ไก่เศรษฐีให้อยู่ที่89 บาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นซูมาอี้นะคะ ซูมาอี้ให้อยู่ที่79 บาทค่ะ มีทั้งหมด2กระถางนะคะ กัดสีสวยมากเลยนะคะ ซูมาอี้ ต่อมาจะเป็นเท้าอัฐดานะคะ ต้นนี้จะเป็นเท้าอัฐดา ต้นนี้ยุบไปแล้วงอกขึ้นมาใหม่เช่นเดียวกันนะคะ ให้อยู่ที่89 บาทนะคะ เท้าอัฐดา ต่อมาจะเป็นดาบพระนเรศวรนะคะ ดาบพระนเรศวรสวยๆเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ ไปอัพขึ้น8ขึ้น10ได้เลยนะคะ ให้อยู่ที่79 บาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ อยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะ ลูกไม้ คู่ฝักกับนางเลื่อมรายวันนะคะ ให้อยู่ที่159 บาทนะคะ กระถาง8นิ้ว ต่อมาจะเป็นหางหงโบราณนะคะ หางหงโบราณให้อยู่ที่69 บาท ต่อมาจะเป็นวิหกเปลวอัคคีนะคะ เป็นไม้ที่สวยอีกตัวหนึ่งนะคะ วิหกเปลวอัคคีเป็นฟอร์มกอเลยนะคะ แทงลูกออกมา 2-3 ต้นเลยนะคะ มีทั้งหมด 2 กระถางให้อยู่ที่กระถางละ 89 บาทนะคะ วิหกเปลวอัคคี ต้นนี้จะเป็นหนุมานปราบไตรจักรนะคะ เหลืออยู่ 3 กระถางนะคะ ให้อยู่ที่กระถางละ 89 บาทนะคะหนุมานปราบไตรจักร ต่อมาจะเป็นน้ำตาทศกัณฐ์ต้นนี้เป็นตัวแผงนะคะ ตัวแผงให้อยู่ที่ 99 บาทนะคะ ต่อมาจะเป็นโฉมปาดสวยๆแบบนี้เลยนะคะไซส์โตนะคะ ให้อยู่ที่ 79 บาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นนางรากสดนะคะ กับพญาหงส์นะคะ คู่กันไปอย่างนี้เลยนะคะ ให้อยู่ที่89 บาทนะคะ ไซส์โตแล้วนะคะ ไปอัพขึ้น 8 ขึ้น 10 ได้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นทาบบางแก้วนะคะ มีทั้งหมด 2 กระถางให้อยู่ที่กระถางละ 50 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นเรืองพระนารายณ์นะคะ เรืองพระนารายณ์เป็นฟอร์มกออย่างนี้เลยนะคะ มีทั้งหมด 2 กระถางนะคะ ให้อยู่ที่กระถางละ 89 บาทนะคะ ม่านนางพิมพ์กัดสีสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ให้อยู่ที่ 89 บาท นางสวาหะค่ะ ให้อยู่ที่ 89 บาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นตระกูลยักษ์นะคะ ท้าวสหเดชะนะคะ ท้าวสหเดชะให้อยู่ที่ 89 บาทนะคะ ต่อมาจะเป็นนาคราชนะคะ นาคราชให้อยู่ที่ 89 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นชินนะบัญชรนะคะ กระถางนี้ยุบไปแล้วงอกขึ้นมาใหม่นะคะ ขออยู่ที่ 79 บาท อสงไขยค่ะ อสงไขยยุบไปแล้วงอกขึ้นมาใหม่เช่นเดียวกันนะคะ ขออยู่ที่ 69 บาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นฮกหลงนะคะฮกหลงให้อยู่ที่ 50 บาท ไก่ทองประเสริฐนะคะ ไก่ทองประเสริฐให้อยู่ที่ 70 บาทนะคะ มีทั้งหมด 2 กระถางนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ป้ายสวยมากเลยนะคะ มี 2 กระถางนะคะ ให้อยู่ที่ 70 บาทนะคะ ต่อมาจะเป็นมหาเศรษฐีนะคะ มหาเศรษฐีให้อยู่ที่ 99 บาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นพระลักษณ์ดิษราชนะคะ อยู่ในกระถาง 8 นิ้ว แทงลูกออกมาอย่างนี้เลยนะคะ ให้อยู่ที่ 139 บาทนะคะ ต่อมาจะเป็นหนุมานตัว9ค่ะ ให้อยู่ที่กระถางละ 40 บาท มีทั้งหมด 2 กระถางนะคะ 4 กระถางนะคะ ต้นนี้จะเป็นโพแก้วนะคะ ให้อยู่ที่ 49 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นเทพหูยานนะคะ แทงลูกออกมาด่างสวยอย่างนี้เลยนะคะ เทพหูยาน สวยๆเลยนะคะ ให้อยู่ที่ 59 บาทนะคะ เทพหูยาน ต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ใบหอกอย่างนี้เลยนะคะ สวยๆเลย ให้อยู่ที่ 100 บาท ต่อมาจะเป็นยักษ์ชิวหานะคะ ยักษ์ชิวหาแทงลูกออกมาแล้วนะคะ ให้อยู่ที่ 69 บาทนะคะ ต้นนี้จะเป็น หนูลืมชื่ออีกแล้วนะคะต้นนี้ จะเป็นนาคินเทวราชนะคะ นาคินเทวราชให้อยู่ที่ 69 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็น พิมพ์ชนกนะคะต้นนี้จะเป็นพิมพ์ชนกนะคะ กัดสีสวยมากเลยนะคะ พิมพ์ชนกเป็นไม้โชว์กระดูกแบบนี้นะคะ ให้อยู่ที่79 บาทนะคะ ต้นนี้จะเป็น ทศกัณฐ์หน้าทองนะคะ ทศกัณฐ์หน้าทองเป็นไม้ยุบไปแล้วงอกขึ้นมาใหม่นะคะ ในกระถางน่าจะมีอยู่ประมาณ3ต้นนะคะ ให้อยู่ที่69 บาทนะคะ ต้นนี้ ไม่แน่ใจชื่อนะคะ หนูลืมชื่อค่ะ ให้อยู่ที่50 บาท ต่อมาจะเป็นวิมานดินค่ะ เปิดๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งหมด3กระถางนะคะ ให้อยู่ที่กระถางละ59 บาทนะคะ ตอนนี้จะเป็นมงกุฎจักรพรรดินะคะ แทงลูกออกมาอย่างนี้เลยนะคะ ยุบไปแล้วงอกขึ้นมาใหม่ค่ะ ให้อยู่ที่69 บาท มนมาหยาให้อยู่ที่59 บาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นเกาะเกร็ดหน้าม่วง แต่เป็นตัวแผงนะคะต้นนี้จะเป็นตัวแผงไม้ มีอยู่ประมาณ5ต้นในกระถางนะคะ ไม้งอกขึ้นมาใหม่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขออยู่ที่99 บาทนะคะ เกาะเกร็ดหน้าม่วงแผงค่ะ ให้อยู่ที่99 บาทนะคะ สวยๆเลยค่ะ พรเจ้าสัว พรเจ้าสัว สวยๆแบบนี้นะคะ ด่างสวยมากเลยนะคะ ตัวเทพเลยนะคะตัวนี้ให้อยู่ที่79 บาท ต่อมาจะเป็น ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ศิลานักปราชญ์นะคะ ให้อยู่ที่99 บาทค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็จะมีไม้มาแบ่งอยู่ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ สวัสดีค่ะ